สวัสดีนักลงทุนและผู้ซื้อขายที่รัก กับโครงการของคุณ System.GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากจำเป็นก็สามารถหยุดชั่วคราวได้ คุณสามารถดูตัวบ่งชี้ทั้งหมดของบริษัทที่เกี่ยวข้องได้อย่างใกล้ชิด ตอนนี้เรามาวิเคราะห์ตัวชี้วัดพื้นฐานที่สำคัญของบริษัทกัน Dollar Tree Inc ที่คือ DLTR บทวิจารณ์ดังกล่าวอิงตามข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Dollar Tree Inc อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Retail Prom มี สี่สิบหก บริษัทเข้าร่วมการประเมิน เราจะเห็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผลลัพธ์โดยรวมของบริษัทที่เกี่ยวข้องคือ ลบ หกจุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย ศูนย์จุดแปด คะแนน หากมองโดยรวมในตลาดสหรัฐทั้งหมด เราจะเห็นได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คะแนน เทียบกับคะแนนติดลบ หกจุดห้า คะแนนสำหรับบริษัท Dollar Tree Inc การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Dollar Tree Inc และการแบ่งปันหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนหุ้นของบริษัท Dollar Tree Inc แสดงให้เห็นพลวัตที่ติดลบ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดหมู่ย่อยลบ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Dollar Tree Inc คิดเป็นมูลค่า ยี่สิบจุดเจ็ดหก พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อยนี้คือ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดย่อยถึง ห้าสิบหก พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งในตลาดและมูลค่าทุนส่วนที่เหลือเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Dollar Tree Inc ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ เจ็ดจุดสองแปดสองเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ หกจุดเก้าสองห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าทางบัญชีของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แยก ลบ หนึ่ง คะแนน บริษัทที่อยู่ระหว่างการวิเคราะห์มีหนี้สิน เจ็ดจุดแปดเก้าสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าทางบัญชีมีจำนวนถึง สองร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ของทุน ผลลัพธ์สำหรับระดับภาระผูกพันทางการเงินของบริษัท แย่มาก ลบ สอง คะแนน ยอดคงเหลือของราคาหุ้นของบริษัทเทียบกับกำไรคือ ศูนย์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อย สามสิบเอ็ดจุดสี่ คะแนนอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรเมื่อเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย แย่มาก ลบ สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดติดลบ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรในอนาคต สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหก ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรในอนาคตที่คาดการไว้เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย ผ่านได้ ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อยที่ หนึ่ง การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่ออัตราส่วนรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ที่คาดการไว้ใน สิบสอง เดือนข้างหน้านี้ไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดปริมาณการขายที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย แย่มาก ลบ หนึ่ง คะแนน ส่วนต่างอยู่ที่ติดลบ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ในหมวดหมู่ย่อย การประเมินอัตรากำไรจากการขายเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในกลุ่มย่อย ผ่านได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ ยี่สิบจุดสี่ห้าหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานของบริษัทคือ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ และสำหรับหมวดย่อย สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ การประเมินจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานติดลบ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย แปดพันหกร้อย ดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ทอลิต ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ยอดขายของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ อยู่ในหมวดหมู่ย่อย สองแสนแปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ยอดขายต่อการประเมินพนักงานเทียบกับผลการดำเนินงานของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณการทำธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ RSI สิบสี่ แสดงระดับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัท Dollar Tree Inc สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นจริงของบริษัทอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดสี่สี่ ดอลลาร์ ราคาประมาณที่คาดการณ์สำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าจุดสองสาม ดอลลาร์ ไปที่ตารางการสั่งซื้อได้เลย ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยข้อมูลการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ โดยระบบข้อมูลและอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ตามการวิเคราะห์ของบริษัท Dollar Tree Inc ระบบข้อมูลและอ้างอิงการประเมินราคาหุ้น GURU.Markets ได้มีการตัดสินใจแล้ว เปิดคำสั่งขายที่ราคา เก้าสิบเก้าจุดสี่ห้า ดอลลาร์ต่อหุ้น ข้อตกลงนี้เปิดอยู่เนื่องจากบริษัทมีอันดับความน่าเชื่อถือค่อนข้างต่ำ การประเมินของบริษัทจะใช้หลักการการประเมินแบบดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ เจ็ดสิบสามจุดศูนย์หก จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปดสี่ กรณีคำสั่งไม่ถูกปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นข้อตกลงจะปิดโดยอัตโนมัติตามผลการซื้อขายในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ เครื่องหมายการค้า อาร์ อี อาร์ อี เป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอในคำสั่งซื้อหลักได้รับการเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว กรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่ง ออเดอร์พื้นฐานหรือออเดอร์คงเหลือ ลำดับตรงข้ามปิดที่ราคาจริง ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากที่รับชมจนจบและใช้งานระบบช่วยเหลือ GURU.Markets